เมล็ดดอกแดนดิไลออนสามารถลอยออกไปจากตัวดอกได้ไกล โดยอาศัยเพียงแค่แรงลมเท่านั้น เกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันในสหรัฐอเมริกา สร้างตัวต้นแบบเซ็นเซอร์วัดสภาพอากาศจากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดจิ๋วเพื่อให้ลอยกลางอากาศได้ โดยใช้เพียงแค่แรงลมเท่านั้น และความท้าทายในงานวิจัยครั้งนี้ก็คือ ลักษณะการตกของเซ็นเซอร์ที่ต้องคอยควบคุม เพราะชิ้นส่วนทั้งหมดอาจจะเสียหาย หากเซ็นเซอร์ตกแบบคว่ำหน้ากระแทกพื้น ด้วยเหตุนี้ทีมนักวิจัยต้องออกแบบตัวต้นแบบมากกว่า เจ็ดสิบห้า รูปแบบ เพื่อล้อเลียนการตกของเมล็ดดอกแดนดิไลออน ที่จะคงลักษณะการตกแบบหงายขึ้น โดยผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ตัวเซ็นเซอร์มีโอกาสร่อน โดยหน้าไม่คว่ำพื้นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักของตัวเซ็นเซอร์นั้นส่งผลต่อระยะทางในการร่อนโดยตรง ดังนั้นทีมวิจัยจึงเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์แทนการติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีน้ำหนักมากกว่า ทำให้ตัวเซ็นเซอร์หนึ่งชิ้นจะมีน้ำหนักเพียง สามสิบ มิลลิกรัม หรือ สามสิบ เท่าของเมล็ดดอกแดนดิไลออนเท่านั้น ซึ่งช่วยให้โดรนบรรทุกเซ็นเซอร์เพื่อนำไปลอยกลางอากาศได้ ครั้งละมากกว่า หนึ่งพัน ตัว เซ็นเซอร์แต่ละตัวจะส่งข้อมูลไปยังตัวรับสัญญาณ สร้างเป็นเครือข่ายข้อมูลเพื่อตรวจสภาพอากาศ โดยหลังจากถูกปล่อยกลางอากาศไปแล้ว อุปกรณ์จะสามารถลอยไปได้ไกลสูงสุด หนึ่งร้อย เมตรในสภาพอากาศทั่วไป หรือประมาณความยาวของสนามฟุตบอลนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่วัดได้จะมีระยะส่งสัญญาณกลับมาสูงสุดที่ หกสิบ เมตร เนื่องด้วยข้อจำกัดของตัวอุปกรณ์เอง เนื่องจากเซ็นเซอร์ไม่ได้ถูกติดตั้งด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เสื่อมสภาพได้ ดังนั้นตราบใดที่ชิ้นส่วนไม่ได้รับความเสียหาย เซ็นเซอร์ก็จะสามารถนำมาใช้ซ้ำเพื่อลดต้นทุนและปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ อย่างไรก็ตามตัวเซ็นเซอร์ยังไม่สามารถควบคุมทิศทางเองได้ และทำงานไม่ได้ทันทีที่แสงอาทิตย์หมดลง ทีมนักวิจัยจึงจะกลับไปพัฒนาออกแบบหน้าตาเซ็นเซอร์ รวมถึงตัวติดตั้งเก็บประจุลงบนอุปกรณ์ในการพัฒนาระยะถัดไป ทีมนักวิจัยตั้งเป้าหมายให้ผลงานในครั้งนี้ มีส่วนช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจสอบสภาพอากาศสำหรับพื้นที่ที่เครื่องวัดสภาพอากาศแบบปกติเข้าไม่ถึง ตลอดจนการนำอุปกรณ์ไปใช้ในการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นในอนาคต